มานั่งเก้าอี้ก็ได้ไม่จำเป็น ถ่ายรูปก็จะได้สวย นั่งได้ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันบุญวันกุศล ที่วัดเขาทราย โดยเฉพาะท่านอาจารย์พระครู วิริยะสาธุกิจ เจ้าคณะตำบลเขาทราย เจ้าอาวาส วัดเขาทราย ซึ่งท่านก็ได้ จัดงานอย่างนี้ทุกๆปี และท่านอาจารย์มหา สิทธิ์ ก็ให้การสนับสนุนทุกปี อาตมาก็มาเทศน์สอนนาคทุกปีเหมือนกัน ถือว่าวัดเขาทรายนี้ จัดกิจกรรม คือบวชนาคหมู่นี้ถือว่ามั่นคง มีนาคมาบวช แต่ละ คนบรรพชา หาอะไรไม่ยากเท่ากับหาคนจนอะไรไม่จนเท่ากับจนปัญญา เพราะฉะนั้นบุญบวชเนี่ยเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่สำคัญ บุญใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาหลักๆมีอยู่3บุญด้วยกัน คือบุญเทศมหาชาติ วันมาฆบูชาบุญเทศมหาชาติ เป็นบุญใหญ่ ทำไมถือว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะอานิสงส์ของการฟังเทศมหาชาติ เราจึงเกิดมาทางศาสนาของพระสมณโคดม เกิดในประเทศไทย ถึงแม้ว่าเราเกิดไม่ทัน ตัวเป็นๆของพระพุทธเจ้า
บวชกันทีขอเชิญน้องพี่ทำบุญ ช่วยการุณร่วมงานด้วยกันเถิดนะ ไม่มีก็ไปเสาะหา กู้เงินมาเขาคิดเมตตาเลยให้ บวชไอ้ขาวลูกเราให้ได้ถึงทำนาไรก็จิตใจกุศล
ลูกชาวนาที่ใครเขาว่าเป็นควาย
โอ้ย
อะไร
ออกคำว่าควายทำไมต้องชำเลืองมาทางนี้ด้วย
เอ้าหน้าเหมือนน่ะ ล้อเล่น
เฮ้ยอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้นะ
ทำไม
เดี๋ยวปกปิดซะนี่
ลูกชาวนาที่ใครเขาว่าเป็นควายโง่งมงายหากินเหนื่อยกายคอยฝน เลือกไปนึกว่าได้ผล เจอแต่คนที่คบกันเพียงใบหน้าพูดก็หวานน้ำตาลขมกว่าทิ้งให้ชาวนาละยากจนมนมอง
เกิดมาจนแล้วเราจะบ่นทำไม สู้มันไปแล้วคงโชคดีพี่น้องบ้านใครก็มาเรียกร้องช่วยกันมองมาคิดร่วมใจไออุ่นกล่อมจนเพลินขอเชิญคุณให้ไปร่วมบุญละบวชลูกบวชหลาน